HubSpot เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการ MarTech ชั้นนำที่หลาย ๆ คนน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในวันนี้ ASAP Project อยากจะพาทุกท่านมารู้จักกับอีกตัวหนึ่งครับ เป็น HubSpot Starter Customer Platform อีกหนึ่งแพ็กเกจที่ขายดีที่สุดของ HubSpot นะครับ โดยที่แพ็กเกจนี้นะครับจะมีฟังก์ชันที่ครบครันนะครับในราคาสบาย ๆ เหมือนรวบรวม Product เด่น ๆ ของ HubSpot หลายตัวมัดมาไว้ในแพ็กเกจเดียวกันเลย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับกับ 10 จุดเด่นของ HubSpot Starter Customer Platform ครับ HubSpot เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการ MarTech ชั้นนำที่หลาย ๆ คนน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ครับ ASAP Project อยากจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกแพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า HubSpot Starter Customer Platform เป็นอีกหนึ่งแพ็กเกจจาก HubSpot นะครับที่ขายดีที่สุดเลย เริ่มกันที่หัวใจหลักของตัว HubSpot กันนะครับ ก็คือ Smart CRM หมดปัญหาข้อมูลลูกค้ากระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางนะครับ เพราะว่า HubSpot เนี่ยจะช่วยให้คุณเห็นทุกการตอบโต้ของลูกค้าได้ในที่เดียว ตั้งแต่การเข้าชมเว็บไซต์ครั้งแรกนะครับไปจนถึง Request ครั้งล่าสุด HubSpot จะช่วยเก็บประวัติทั้งหมดนะครับไม่ต้องสลับเครื่องมือให้วุ่นวาย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่ง field ข้อมูลให้เป็นไปตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ นอกจากนี้ครับจะช่วยลดงานของทีมงานเราลงได้ครับเพราะว่า HubSpot เนี่ยจะช่วยบันทึกอีเมล ประวัติการโทรนะครับแล้วก็การประชุมได้โดยอัตโนมัติ ให้ทีมงานของเราเนี่ยไปทำหน้าที่ดูแลลูกค้าคนสำคัญของเราดีกว่าครับ HubSpot ช่วยให้คุณสามารถสร้างแคมเปญอีเมลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับมืออาชีพมากๆเลย แล้วก็ด้วยเครื่องมือนี้สามารถที่จะปรับแต่งสร้างเทมเพลตนะครับติดตามผล ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ทางด้านการออกแบบเนี่ยก็สามารถทำได้ครับนอกจาก Marketing Email แล้วเนี่ยคุณยังจะสามารถสร้างแบบฟอร์มนะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลของลูกค้า วิเคราะห์ประสิทธิภาพทางการตลาดนะครับเพื่อดูว่าอะไรได้ผลและอะไรไม่ได้ผลนะครับสร้างปุ่ม CTA หรือว่า Call to Action หรือว่าจะจัดการโฆษณาบน Google Facebook Instagram หรือว่า LinkedIn ก็ทำได้ในที่เดียวเลยครับ HubSpot จะช่วยให้คุณจัดการ pipeline การขายได้อย่างมีระบบนะครับ มองเห็นภาพรวมกระบวนการขายทั้งหมดเลยว่าดีลเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ อยู่ในสถานะอะไรนะครับ มีการนัดหมายกับลูกค้าอย่างไรนะครับ แล้วก็รวมถึงนัดหมายกับลูกค้าได้แบบง่ายๆเลย เพียงแค่แชร์ลิงก์การจองเวลานะครับ จบเลยกับการส่งเมลนะครับ โต้ตอบกลับไปกลับมาหลายๆรอบเพื่อหาเวลาว่างที่ตรงกัน HubSpot ยังมีเทมเพลตให้คุณได้เลือกใช้นะครับ แล้วก็ติดตามผลการเปิดอ่านอีเมลอีกด้วย รู้ว่าลูกค้าเปิดหรือยัง เปิดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็สามารถสร้างใบเสนอราคาพร้อมกับขอลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เพื่อปิดการขายได้ในที่เดียวเลยครับ การบริการหลังการขายครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน HubSpot Starter Customer Platform นะครับก็มีระบบ Ticketing System ในตัว ไม่ว่าจะเป็นการรับเรื่องทางอีเมลนะครับหรือว่าจะเป็นผ่านแชทบอทเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพื่อให้การบริการลูกค้าเป็นไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ทั่วถึง และแน่นอนว่าวัดผลได้ด้วยครับ HubSpot มีฟีเจอร์ที่ช่วยคุณสร้างคอนเทนต์นะครับ landing page ได้อย่างง่ายๆเลยในไม่กี่นาที แถมยังมี AI นะครับช่วย generate content และรูปภาพได้อีกด้วย โดยคุณสามารถ personalize นะครับปรับแต่งคอนเทนต์ให้ตรงกับลูกค้าแต่ละคนสร้างประสบการณ์แบบเฉพาะตัวให้กับผู้เยี่ยมชม landing page นั้นๆได้ด้วยฟังก์ชันนี้เลยครับ มาถึงปลายทางของการขายอย่างการชำระเงินกันบ้างนะครับ HubSpot เองก็มีฟังก์ชันช่วยคุณสามารถรับชำระเงินได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สร้างและก็ติดตามใบเสนอราคาใบแจ้งหนี้นะครับจากข้อมูลใน Smart CRM แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับเพื่อทำการอนุมัติแบบออนไลน์นะครับ หรือว่าสำหรับบางธุรกิจเองเนี่ยก็สามารถให้ลูกค้าทำการชำระเงินผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ เพราะว่า HubSpot เองก็เป็น partner กับทาง Stripe นะครับ ให้คุณสามารถทำชำระจบได้ในที่เดียว และถ้าเกิดคุณต้องการทำโมเดล Subscription นะครับ HubSpot ก็สามารถทำให้คุณได้ด้วยครับ นอกจากฟังก์ชันทางด้าน Marketing and Sales ที่กล่าวมานะครับ HubSpot เนี่ยยังมีฟีเจอร์ที่จะช่วยด้านการดำเนินงานนะครับให้เราสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เป็นอัตโนมัติมากขึ้นนะครับ เช่นการสร้าง Automation Flow แล้วก็การทำ Custom Report นะครับเพื่อให้เราได้รายงานที่ตรงใจ หรือแม้กระทั่งตัวช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในการทำ Data Cleaning HubSpot ก็ช่วยเราได้ครับ ในยุคนี้จะไม่พูดถึง AI ก็ไม่ได้เลยนะครับ HubSpot เองก็มีฟังก์ชันที่ให้ AI เนี่ยมาช่วยให้คุณสร้างตัว Marketing Content ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI Content Assistant นะครับ ที่จะเปลี่ยนไอเดียหยาบๆ ให้เป็นบทความอีเมล หรือว่าโพสต์โซเชียลได้แบบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็รวดเร็วด้วย เหมือนมีนักเขียนมืออาชีพตลอด 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคือ AI Image Generator นะครับที่จะช่วยสร้างสรรค์ภาพแบบไม่ซ้ำใครนะครับแล้วก็สะดุดตาสำหรับทุกช่องทางการตลาดโดยไม่ต้องมีทักษะทางด้านการออกแบบ หรือว่าเสียสมัครค่า subscription ในภาพถ่ายสต็อกแพงๆนะครับ จบปัญหาเรื่องการใช้งานยากหรือว่าทีมงานเรียกร้องให้มีการทำ training บ่อยๆนะครับ เพราะว่า HubSpot เนี่ยมี AI นะครับที่จะช่วยให้คำแนะนำเฉพาะบุคคลเลยเกี่ยวกับการใช้งาน HubSpot ให้ได้เต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ครับ AI ยังช่วยแนะนำเราว่าเราควรจะโพสต์อะไรแล้วก็เมื่อไหร่นะครับ จะสร้างอีเมลหัวข้ออะไรดีนะครับเพื่อเพิ่ม engagement จากลูกค้าได้อีกด้วย น่าสนใจไหมล่ะครับ ต้องถือว่า HubSpot นะครับเป็นหนึ่งใน MarTech ที่ friendly สุดๆ ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องมือตัวอื่นๆ ได้เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Open API Webhook หรือว่า Middleware อย่าง Zapier หรือว่า Make นะครับ นอกจากนี้เนี่ย HubSpot ยังมีแอป Marketplace ของตัวเองนะครับ ให้คุณได้เลือกใช้อย่างจุใจกับเครื่องมือและก็แอปพลิเคชันมากกว่า 1,700 ตัวเลยครับ HubSpot Starter Customer Platform นะครับเหมาะกับธุรกิจที่ต้องการใช้งานฟังก์ชันทางการตลาดแบบครบวงจรนะครับ ตั้งแต่การสร้างสรรค์คอนเทนต์ การวางแคมเปญนะครับ การติดตามความคืบหน้า วัดผล และก็วิเคราะห์รายงาน แบบไม่อยากใช้ MarTech หลาย ๆ ตัวใช่ไหมครับ ก็สามารถมาใช้ตัวเดียวในแพลตฟอร์มเดียวได้เลยนะครับ แถมด้วยราคาที่จับต้องได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ มากันที่ราคากันบ้างนะครับสำหรับ HubSpot Starter Customer Platform เนี่ยก็มีราคาเบาๆนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 20 เหรียญนะครับต่อ User ต่อเดือน หรือว่าประมาณ 700 บาทเท่านั้นเอง ก็จะมีข้อจำกัดนิดหน่อยครับ อยู่ที่ 1,000 รายชื่อ Customer นะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการฟังก์ชันที่ Advanced มากกว่านั้นนะครับหรือว่าต้องการรายชื่อ Contact Customer ที่มากกว่านั้นเนี่ยก็สามารถขยับไปใช้ plan อื่นๆได้ครับและสำหรับท่านที่สนใจจะทดลองใช้งานฟรีนะครับ ทาง HubSpot เองก็มีฟรี plan ให้เช่นกัน โดยที่จำกัด User ไม่เกิน 2 User นะครับ สามารถที่จะเข้าไปที่ลิงก์ที่เราแนบไว้ให้ทางด้านล่างได้เลยครับ สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ด้าน Digital Transformation ดีๆ ที่ ASAP Project Solution นะครับ